บันทึกลึกลับ
หกสิบสี่วัน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ศพ กับวิญญาณไร้ญาติ ที่ต้องการไปผุดไปเกิด
ยี่สิบสองที่จะถึงนี้นะครับ จะมีพิธีสงฆ์
พิธีเก็บศพไร้ญาติครั้งที่สี่โดยมูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถาน อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ว่ากันว่าเป็นมหกรรมของการค้นหาศพเพื่อส่งดวงวิญญาณไร้ญาติครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของไทย เพราะมีมูลนิธิต่างๆมาร่วมพิธีกรรมครั้งนี้กว่า สี่สิบ แห่ง มีคนเดินทางมาร่วมค้นหาศพไร้ญาติกว่า หนึ่งพัน คน ที่สำคัญทุกคนต่างมาด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์เนื่องจากการได้เข้าร่วมพิธีเก็บศพไร้ญาติ หรือที่หลายคนเรียกว่าพิธีล้างป่าช้านั้น ถือเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ภายใต้การควบคุมขององค์เทพที่นับถือ หรือว่าเซียนนั่นเอง
ที่เขาจัดกันก็เพื่อเหมือนกับให้องค์ท่านจะมาโปรดวิญญาณโปรดศพที่ไม่มีญาติให้ไปสู่สุคติภพสาธุชนผู้มีจิตศรัทธามูลนิธิทั้งหลายก็จะมาช่วยจัดการให้จัดการตั้งแต่ขุดขึ้นมาหรือเก็บตามสถานที่ต่างๆที่ประสบอุบัติเหตุถ้าไม่มีญาติมารับไปก็จะมาทำพิธีบำเพ็ญกุศลและชาปนกิจให้และไปฝังรวมกันที่สุสานใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
อุปกรณ์สำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับพิธีเก็บศพไร้ญาติก็คือไม้กี่หรือไม้สามงามที่ร่างทรงองค์เทพหรือเซียนจะใช้เสี่ยงทายค้นหาตรวจจับวิญญาณไร้ญาติก่อนที่จะทำการขุดค้นหาศพไร้ญาติขึ้นมาประกอบพิธี ไม้กี่ว่ากันว่าเป็นไม้ที่ใช้เป็นสื่อกลางระหว่างร่างทรงกับองค์เซียนหรือเทพเจ้าองค์ต่างๆที่ลงมาประทับเพื่อประกอบพิธีกรรมจะมีลักษณะเหมือนวงเวียนที่กางออกพอประมาณหรือคล้ายง่ามไม้ดังนั้นไม้ที่จะนำมาทำไม้กี่จึงต้องเป็นไม้มงคลที่มีคุณลักษณะถูกต้องตามตำราเท่านั้น
ไม้อันนี้ถือเป็นไม้ของเทพเจ้า
ไม้กีนี่มันก็ทำมาจากต้นหลิวอาจจะเคยเห็นในหนังจีนอ่ะเป็นหลิวที่เขาจะต้องอดูขนาดให้เหมาะสมแล้วก็หันง่ามเนี่ยไปทางตะวันออกแล้วก็ไปทำพิธีขอตัดมาใช้ตรงนี้หลิวเนี่ยเขาถือว่าเป็นไม้มงคลไม้ที่ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวแล้วเซียนซือก็จะใช้ไอ้หลิวเนี่ยเป็นสื่อผ่านมาที่ตัวร่างทรง
ที่ไม้กีขยับนั่นก็คือท่านกำลังบัญชางานเขียนหนังสือเขียนเป็นภาษาจีนนะฮะคือท่านมาประทับทรงแล้วนะครับท่านจะสั่งงานออกมาเป็นภาษาจีนแล้วแต่เรื่องราวที่จะถามท่านท่านก็จะบัญชาออกมาจะแจ้งตอบกลับมาครับเป็นภาษาจีน
เพราะเป็นไม้ขององค์เซียนหรือองค์เทพผู้ที่จะมาเป็นร่างทรงไม้กี่จึงจำเป็นต้องมีสองคนคนแรกมือข้างหนึ่งจับไม้กี่และอีกมือถืออาวุธประจำพระคนที่สองมือข้างหนึ่งจับไม้กี่อีกข้างหนึ่งถือธงประจำองค์เทพนั้นๆที่สำคัญจะต้องมีคนที่คอยจดและแปลภาษาจีนเพราะทุกคำที่ไม้กี่ขีดเขียนออกมาถือว่าเป็นคำบัญชาหรือคำสั่งจากองค์เทพนั่นเอง พิธีเก็บศพไร้ญาติโดยมูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครั้งนี้ใช้เวลาในการเก็บกู้ศพไร้ญาตินานถึงหกสิบสี่วันมีคนมาร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คนโดยในแต่ละวันจะทยอยเก็บศพไร้ญาติตามตำแหน่งที่ไม้กี่ชี้ชัดลงไปศพที่เก็บกู้ขึ้นมาได้จะถูกทำความสะอาดด้วยความเคารพต่อดวงวิญญาณเจ้าของร่างดังนั้นผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนจึงห้ามพูดจาดูถูกหรือล้อเล่นใดๆกับร่างที่พบและห้ามถ่มน้ำลายโดยเด็ดขาดเพราะถือเป็นการไม่ให้เกียรติกับดวงวิญญาณไร้ญาตินั่นเอง พิธีเก็บศพไร้ญาตินอกจากจะถือว่าเทพเจ้าหรือองค์เซียนเสด็จลงมาปลดปล่อยวิญญาณไร้ญาติให้ไปสู่สุคติแล้วหลายคนยังเลือกเอาวันนี้เป็นวันที่จะขอความช่วยเหลือจากองค์เซียนที่เสด็จลงมาประทับร่างอีกด้วยเช่นเดียวกับหญิงคนหนึ่งที่เดินทางมาที่นี่เพื่อให้องค์เซียนช่วยเหลือเธอ หลังจากเจ้าหน้าที่มูลนิธิสังเกตว่าหญิงผู้นี้มีท่าทางแปลกๆจึงรีบพยุงเธอเข้ามาเพื่อสอบถามหาสาเหตุที่ทำให้เธอเดินทางมาที่นี่
ประชุมกันว่าเออเราจะต้องแบ่งงานกันนะครับ แต่งานที่ว่าก็คือพิธีสงฆ์ในช่วงกลางคืน นะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองที่จะถึงนี้นะครับจะ
เขามาจากหัวหินแล้วเขาบอกว่ามีคนทำของเอาไม้ไม้ตะเคียนหรืออะไรใส่เข้ามาในคอเขามีงานที่มือที่เขาก็เลยมามาหาว่าขอให้เซนเซช่วย
ภาพเก่ามีหลายท่านนะครับจองทีเดียวนะครับเจ็ดคืนคือเจ็ดเจ้าภาพ คือขอแจ้งให้ทราบอย่างนี้นะครับว่าผู้ที่จองเป็นเจ้าภาพนั้นบางท่านอาจจองทีเดียวนะครับอาจจะจองทีเดียวหลายหลายคืน
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่พยายามสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม จู่ๆเธอก็มีอาการเปลี่ยนไป
ตอนแรกเขาก็นั่งเฉยๆนะพูดคุยก็เป็นปกติพอสักพักหนึ่งก็เริ่มจะรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งและพอตอนที่เขาเอาเขามานั่งที่ตรงข้างหน้าเซนซือทำพิธีเจิมหัวนั่นน่ะ เขาก็ตอนนี้ก็ไม่พูดอะเขาก็จะสั่นๆแล้วก็เหมือนกับพูดจาอะไรไม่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 รู้เรื่องละ
ไม่เป็นไรนะครับเราจัดให้นะโดยทางวันนี้จะจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่างเพียงแต่ท่านบริจาคเงิน หนึ่งพัน บาทเพื่อเป็นเจ้าภาพ
ไอการที่มือไม้สั่นตัวสั่นเนี่ยเราจะเห็นว่า อย่างที่ว่าเขาผีเข้าอะไรเงี้ยมันเป็นอาการที่ว่าเขามาแทรกในจิตของคนที่โดนอ่ะมันเกิดอาการโดยที่ว่าไม่ไม่ไม่รู้ตัว
ไม่ต้องห่วงนะแล้วก็จะเชิญท่านนะครับจุดธูปนะครับในฐานะเป็นเจ้าภาพ ทุกเจ้าภาพนะครับมีโอกาส
ท่ามกลางความสับสนสงสัยว่าสิ่งใดกันแน่ที่ทำให้เธอเป็นเช่นนี้ไม้กี่ก็ถูกอัญเชิญมาเพื่อช่วยเหลือเธอ
ตาปั๊มนั้นเป็นตาประทับประจำตำแหน่งของท่านซึ่งองค์เง็กเซียนฮ่องเต้พระราชทานให้ครับคือถ้าประทับแล้วก็ถือว่าท่านเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าท่านได้เสด็จมา
นะครับอยู่กลุ่มที่หนึ่ง ครับแม่แม่ผมอยากจะเรียนเชิญมาอยู่ตรงนี้หน่อยนะครับ <laughs> นะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะมาเลยครับมาเลยนะ จะได้รู้นะครับนี่คือฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเราก็ทั้งพิธีสงฆ์แล้วก็จะมาคุยเรื่องธรรมะนะครับแทรกซ้อนในเวลา มีการสวดนะครับ
เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมก็เหมือนกับที่เขาไล่ผีนั่นแหละพรมเพื่อเพื่อให้มันสะอาดไอ้ของไม่ดีที่ออกมาเนี่ยมันก็จะได้ล้างมันไป
การที่ท่านไม้กีมาแตะที่ศีรษะนั่นก็คือเป็นการให้ เสริมสิริมงคลก็ได้หรือคนที่โดนของก็จะเป็นการขับไล่อัปมงคลและดาบนั้นก็จะมา ช่วยช่วยเสริมอีกอีกแรงหนึ่งครับขับไล่สิ่งที่ชั่วร้ายออกไป
ผู้พันไปรักนะครับเอ่อแล้วก็ อยู่นี่นะครับท่านผู้ใหญ่ฉลาด นะครับ อันนี้สามท่านนะครับอยู่กลุ่มที่สอง เอ่อกลุ่มที่สามนะครับท่านผอวิเชียรไหนผอวิเชียรยกมือหน่อยที่กระแพ้อยู่ไหนอ่ายกมือมาแล้วนะครับเอานะครับเอาคนที่ยังไม่ได้แสดงออกกล่าวกับพวกเราสักนิดหนึ่งตรงนี้ขอเชิญผอ
พี่น้องทุกท่านนะครับ ผมเองก็เป็นข้าราชการบำนาญนะครับ ผู้อำนวยการวิเชียรศรีพรหมก็ยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกับพี่น้องในงาน
เขาก็เหมือนจะอาเจียนออกมานิดหน่อยแล้วก็มีเลือดปนมาบ้าง
ครับก็สวัสดีกับพี่น้องทุกท่านนะครับ
จะเพราะโดนของหรือเพราะถูกผีเข้าก็ตาม มาถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งลึกลับที่อยู่ในร่างหญิงคนนี้ เริ่มจะทานทนต่อพลังอำนาจขององค์เซียนไม่ไหว
ตรงนี้คงจะต้านไม่ไหวความคิดของผมนะฮะเขาคงจะต้านอานุภาพของสร้อยพุทธคุณอะไรที่เขาสวมใส่อยู่เขาอาจจะรู้สึกแสบร้อนหรือยังไงเนี่ยเขาถึงต้องถอดออก
ก็คงจะมีมีคนทำของอะไรใส่เขานะคือผมก็ไม่ทราบกันเพราะวันนั้นก็ไม่ไม่ได้เห็นนะแล้วเซนซือก็ไม่ได้บอกว่าว่าโดนอะไรมาอย่างเงี้ยนะเพียงแต่เขาทำพิธีปัดเป่าให้
ภายหลังการรักษาไม่นานนักหญิงคนดังกล่าวก็เริ่มมีอาการดีขึ้นจนกระทั่งหายเป็นปกติโดยเธอยังคงยืนยันว่าตนเองโดนกระทำคุณไสยใส่เธอแต่ทว่าจากตัวอักษรขององค์เซียนกลับไม่ได้บอกว่าเธอโดนของหรือผีเข้าแต่อย่างใดหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์จึงตั้งข้อสงสัยว่าเธอโดนทำของใส่จริงหรือไม่
ถามว่าเชื่อไหมผมก็คิดว่าคือก็ยังมีอ่ะแต่ก็ถามว่าเยอะไหมผมคิดว่ามันน้อย
ผมเชื่อว่ายังมีอยู่นะครับเท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็จะเห็นพูดจาก็ผิดปกติไม่เป็นตัวของตัวเอง อาจจะดิ้นทุรนทุรายซึ่งคนที่จิตปกติเขาจะไม่ทำกันแต่พอได้รับการรักษาแล้วเขาก็จิตจะเป็นปกติจะคุยกันรู้เรื่องพูดกันรู้เรื่อง
ปัจจุบันเนี่ยที่ว่าหมอทำคุณไสยอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหลอกกันซะส่วนใหญ่นะคือหลอกเอาเงินของคนอะแต่นี่ไอ้ตัวคนที่โดนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมาถามเนี่ยถามเจนซือก็บอกว่าไม่ได้เป็นไรคือบางครั้งบางทีตัวคนที่คิดว่าตัวเองโดนเนี่ยมันก็เป็นอุปทานของของเขาเองขึ้นมา
นอกจากในวันทำพิธีเก็บศพไร้ญาติแล้ว ทุกวันอาทิตย์ที่มูลนิธิสว่างเบญจธรรมสมุทรสงครามก็จะมีการอัญเชิญองค์เซียนมาประทับเพื่อช่วยเหลือผู้คนเช่นกันทำให้มีประชาชนผู้เฒ่าผู้แก่รวมถึงลูกเด็กเล็กแดงจำนวนมากเดินทางมาที่นี่เพื่อรอคอยให้องค์เทพหรือเซียนช่วยปัดเป่าอาการเจ็บป่วยต่างๆให้ ผู้คนที่หลั่งไหลเดินทางมาที่นี่มีทั้งคนยากจนที่ไม่มีเงินไปหาหมอให้รักษาอาการเจ็บป่วยมีทั้งคนที่รักษาทั้งทางการแพทย์แผนปัจจุบันควบคู่กันไปและมีทั้งคนที่ตั้งใจเดินทางมารักษาที่นี่ที่เดียวตามความเชื่อถือศรัทธาของตนเอง
ก็มาดูที่หัวเข่าผม ซึ่งเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน หล่นลงมาจากมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็หัวเข่าก็เดินไม่ค่อยสะดวกนิดหน่อย ก็มาให้เซียนซือท่านเสกแล้วก็เคาะให้นะครับ ซึ่งหลังจากทำพิธีแล้วก็มีความรู้สึกว่าดีขึ้น แล้วผมก็จะมาทำอีก
ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับรักษาโรคก็อาการที่มองไม่เห็นอย่างไปหาแพทย์แล้วแพทย์ตรวจไม่พบอย่างคนเขาเรียกว่าไปชงกันหรือว่าไปโดนของอันนี้ท่านสามารถขับไล่ให้ได้
นอกจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆแล้วคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาที่นี่ก็คือบุคคลที่มาขอความช่วยเหลือบุคคลที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหาทางออกไม่ได้รวมทั้งนักธุรกิจที่ต้องการให้องค์เซียนชี้นำการตัดสินใจในเชิงธุรกิจให้
ที่บ้านก็มีอะไรก็มาปรึกษาท่านอยู่ตลอดนะฮะมีปัญหาอะไรที่ทุกข์ใจหนักใจก็มาปรึกษาท่านจะทำอะไรก็มาขอเลิกมาขอปรึกษาท่านจะย้ายเอ่อ ข้าวของย้ายกระดูกบรรพบุรุษก็มาถามท่านมาขอเลิกท่านก็มีความศรัทธาอยู่ตลอดครับ
เชื่อเซียงซือมาตั้งแต่เด็กแล้วครับคุณแม่คุณพ่อเล่าให้ฟังครับว่าตัวเขาเองเนี่ยครับหมายถึงว่ามีบุตรยากอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากการที่เขาไปขอจากเซียงซือหรือโป๊ยเซียนเนี่ยโดยเทพเจ้าองค์หนึ่งที่ชื่อว่าหลี่เทกล้วยนะครับก็คือว่าหลังจากที่เกิดออกมาแล้วเนี่ยมีการกลับไปกราบไหว้อีกครั้งหนึ่งทางร่างทรงที่ทรงอยู่เนี่ยก็มีการทักทายว่าเออเด็กคนนี้ได้มาเกิดแล้วเป็นลูกของของเขาเองซึ่งหลังจากที่คุณแม่เนี่ยไปขอมาเขาก็ได้ประทานบุตรให้ครับ คือผมครับ
มารักษาอาการเจ็บป่วยแล้วหาย มาขอความสำเร็จในการทำธุรกิจแล้วได้ผล มาขอลูก มาขอความช่วยเหลือต่างๆแล้วได้ดังตั้งใจ ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะองค์เซียนจริง คำถามที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปก็คือ ทำไมองค์เซียนจึงต้องมาคอยช่วยเหลือมนุษย์ คำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ